นี้เนี่ยอปสได้มาเอ่อที่เรามีนัดยื่นเอกสารสำคัญให้กับ ทาง ทางนายกสภานะครับทนายความนะฮะ ในเรื่องราวของที่เราเฉพาะเจาะจงไปที่เอ่อเรื่องของกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก อย่างเดียวก่อนนะฮะ ปรากฏว่า เชื่อไหมครับทางผู้ใหญ่ของทางสภาทนายความเขาบอกไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่ามีคำสอนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ มีคำสอนให้ทำเอ่อให้ผู้ชายเป็นฝ่ายที่ฟ้องหย่าได้อย่างเดียวอย่างเงี้ย นะครับมีเอ่อ เป็นออกเป็นกฎหมายแล้วก็มีออกเป็นกฎหมายใช้เป็นคู่มือฉบับเนี้ยฮะใช้ในเอ่อในศาลเนี่ยว่าเอ่อผู้หญิงนะครับเด็กผู้หญิงเนี่ยเอ่อถ้ามีประจำเดือนถือว่า เป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะครับทางศาสนาแล้วนะฮะ ผู้ชายก็คือแค่ช่วยตัวเองได้นะฮะคือมีน้ำอสุจิเคลื่อนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างกับของทางพุทธเรานะฮะทางกฎหมายสากลแพ่งและพาณิชย์ก็คือต้องอายุสิบเจ็ดปีขึ้นไปถ้าจะแต่งงานนะฮะถ้าจะมั่นเนี่ยแต่ของเขาก็คือสิบขวบสิบเอ็ดขวบเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ่อจะออกจากการเป็นผู้เยาว์ได้ก็คือแค่อสุจิเคลื่อนหรือเอ่อมีประจำเดือนอย่างเงี้ย นั่นก็คือตามมาผลก็ตามมาคือจะเกิดการแต่งงานกันตั้งแต่เยาว์วัยฮะหรือแม้กระทั่งมีการพรากผู้เยาว์ถ้าเป็นของเราคือพรากผู้เยาว์ใช่ไหมฮะพรากผู้เยาว์ แต่ของเขาคือ ไม่เป็นไรละถือว่าโตละแค่มีมีอสุจิเคลื่อนหรือมีประจำเดือน ผลกระทบก็ตามมาแน่นอนครับ ต่อสิทธิ ของเด็กฮะเด็กเยาวชนเราเนี่ยก็จะกลายเป็นโตก่อนวัยเปรียบเหมือนกับมะม่วงฮะยังไม่ทันสุกเลยเอามากินก่อนมันได้ไหมฮะ มันก็เปรี้ยวถูกไหมครับกินไม่ได้ฝาดเหมือนกันเด็กเยาวชนอายุแปดขวบเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบยังเด็กเยาว์วัยอยู่เลยยังอยู่ในวัยเด็กยังอยู่ในวัยเรียนยังวัยวัยวัยที่คบหากับเพื่อนฝูงเรียนหนังสืออยู่แต่จะให้เขาไปเป็นผัวเป็นเมียกันอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะครับซึ่งหลักศาสนาของอิสลามเขาเป็นอย่างนั้นแต่ของเราไม่ใช่แต่เมื่อมันถูกนำมาใช้ในประเทศไทย ที่น่าขมขื่นใจคือผมรู้สึกสงสารคนไทยพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้มากๆเพราะมันถูกใช้ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านผู้ชมครับจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนไทยพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากเคยมีประชากรคนไทยพุทธเกือบหนึ่งล้านคนทำไมทุกวันนี้ลดลงลดลงลดลงเหลือไม่ถึง หกหมื่น เพราะมันกลายพันธุ์ไง ด้วยกฎหมาย อิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกเนี่ยครับ นะครับวันนี้ถือว่าฟ้าเปิดฝนตกฟ้าเปิดทำให้รู้ความจริงละนะครับสิ่งที่ถูกกดทับไว้ถูกเปิดออกมาฮะ สภาทนายความรู้แล้วนายกรู้แล้ว แล้วก็ข่าวดีครับรองนายกก็รู้ฮะที่มารับเอกสารจากเราฮะ แล้วยังมีทางทีมทนายอาสาผู้หญิงอีกหลายคนที่รับรู้ว่าเฮ้ยมันมันกดขี่ทางเพศขนาดนี้เลยเหรอผู้หญิงต่างๆนะครับจะต้องเป็นฝ่ายถูกเลือกอย่างเดียว นะครับถูกเลือกให้มาแต่งงาน ถูกเลือกที่จะถูกฟ้องหย่า ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยฮะ แล้วมาใช้ในประเทศไทยไม่ได้ใช้ที่รัฐอิสลามใช้ในสี่จังหวัด ท่านผู้ชมครับคิดดู แล้วไม่พอครับไม่หนำใจจะเอามาใช้ทั้งประเทศไทย นะครับทั้งผู้หญิงนะครับถูกกดขี่ทางเพศแล้วเด็กเยาวชนเราก็จะถูกกดขี่อีก ยังไม่หนำใจครับ จะมีการเพิ่มศาลเด็กเยาวชนอิสลาม จะมีการเพิ่มศาลแพ่งอิสลาม มีการเพิ่มศาลฎีกาอิสลาม มีการเพิ่มศาลจังหวัดอิสลามให้ทุกจังหวัดเลย แล้วถ้าเกิดอปวสไม่มาขัดขวางไม่มายื่นเอกสารถึงประธานผู้แทนราษฎร ถึงรองประธานผู้แทนราษฎร ถึงผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ถึงนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งคะแนนที่ลงประชามติในเว็บไซต์ของรัฐสภา คนคัดค้านถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะท่านผู้ชมครับ ถ้ามันผ่านออกมา สิ่งที่ตามมาเราจะเราจะถูกยึดด้วยตุลาการฮะ นะครับ เราจะเจอตุลาการที่เป็นอิสลามเต็มไปหมดครับเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วก็จะตัดสินตามคำสอนตามคัมภีร์อัลกุรอานเป็นกฎหมายฮะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุด นะครับ วันนี้ สภาทนายความรู้ความจริงแล้วนะครับ และนอกจากนั้นเรื่องมรดกอีก ถ้าผู้นำครอบครัวเจ้ามรดกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องลุงป้าน้าอาเกิดไปรับอิสลามไว้ นะครับ เกิดเขาจะให้มรดกลูกหลานก็ต้องเข้าอิสลามไม่งั้นไม่ได้มรดกมันเป็นการบีบกันนะฮะ ให้เข้าอิสลามไปโดยปริยายครับ เปรียบเหมือนกับ ท่านผู้ชมครับเปรียบเหมือนกับตู้ตู้ปลาตู้หนึ่ง มีปลาทองมีปลามีปลาเงินมีปลาทองเลี้ยงกันสวยๆงามๆ อยู่อยู่วันดีคืนดีมีปลาดุดุขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างที่ว่าเอาปลาพิรันย่าหรือปลา ปลาที่ดุดุเงี้ยฮะ ปลาปลาดุดุมามามาเลี้ยงรวมกันกับ เอ่อปลาสวยๆงามๆถามว่าถ้าไปเลี้ยงอยู่อย่างนั้น ปลาสวยๆงามๆจะอยู่ได้ไหม เดี๋ยวก็โดนกัดตายหมดถูกไหมครับ เหมือนกันนะครับของเรามีกฎหมายที่ดีอยู่แล้วในประเทศไทยทั้งประเทศคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับกฎหมายมรดกกฎหมายครอบครัวที่ใช้เป็นมาตรฐานสากลระดับโลก